สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟ731นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้หน้าช่องครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะโอเคเซิร์ฟนี้ก็ดำเนินกันต่อนะฮะ EP เราก็จะไปลุยด่านกันมาเนาะ ก็มันอยู่นะฮะ อ่ะ login รับไอ item มาเรียบร้อยก่อนแล้วกัน อ่ะโอเค เล่นต่อเลยนะครับ อันนี้ต้องเล่นใหม่นะ อีก3ด่านนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นโหมดอื่นกัน เฮ้ยโหผมลืมใช้ skill นั้นว่ะ skill ไฟ โยนไฟไปทีเดียวเลยจบไป บอสมิวเรียบร้อยครับ กาดอนเก็บหมดอะ นี่รอกิจกรรมหินโอเมก้ารูบี้มาเนี่ย รอจนหน้าบี้แล้วครับยังไม่มาเลยหน้าบูบี้ <laughs> ยังไม่มาเลยนะครับโอ้โหกิจกรรมบางอันนี้ก็ไม่มาทีนะฮะ Next Gen Armor ของมิทูเกราะก็ไม่มานะฮะ Black White ก็ยังไม่มานะครับ กิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนก็ยังไม่มา ไม่รู้แม่งเก็บไว้ทำไม GM ปล่อยออกมาสักทีกิจกรรมแล้วก็โปเกมอนเทพครับล็อตที่4ยังไม่ได้เลยนะ ส่งไปตั้งแต่21 กรกฎาคมคิดดูแล้วกันนี่จะ2เดือนแล้วนะฮะผมยังไม่ได้เลยนะล็อตที่4อ่ะ เขาบอกผมว่า ใครที่ส่งหลัง20 กรกฎาคมจะได้หลังกิจกรรมหมดโอ้โห บ้าบอ นี่ปามาแล้วถ้าวันที่21นี้ยังไม่ได้ก็2เดือนแล้วอ่ะคิดดูแล้วกัน เกินไปแล้ว ผมก็รอเอา โปเกมอนมารีวิวสักหน่อย ผมเลือกไอ้ตัวนั้นไปนะฮะ ไอ้ลูกาลูกันร่างแชมเปี้ยน อยากเล่นครับอยากลองไม่มีใครเล่นเลยดีกว่า ผมจะเอามาลองเฉย เห็น skill โอ้แบตจะหมดแล้วเหลือ 15% เห็น skill มันน่าสนใจดีครับก็เลยจะเอามาลองหน่อย โอเคเรียบร้อยครับกิจกรรมตรงนี้ผมก็เล่นบางกิจนะไม่ได้เล่นหมดนะครับตรงนี้ ก็มีอะไรให้เล่นไม่เยอะมากนะครับตรงนี้ train โปเกมอนนะฮะ มีอะไรยังไม่ train วะอ๋อนี่ยังไม่ train นะ โอเค มันต้อง train 3รอบไม่ใช่หรอ นี่ กดไปเลยนะ แมวนำโชคครับ อันนี้มันยังไม่มียูเนียนใช่ไหม ออกเดินป่าได้นะ ออกเดินป่าก็เอาตัวนี้ โอ้เลเวล64แล้ว โอเค เลเวลขึ้นว่ะ <laughs> เอาเว้ย เลเวลขึ้นแล้ว ก็ค่อยๆ เติบโตขึ้นนะครับ กับ ID อ่อนๆ ID นี้นะ64แล้วเหรอ เอ้ย พวกนี้64กันหมดแล้วเหรอ รีบเหรอ <laughs> เพิ่มพลังก่อนไหม อัพก่อนไหม อย่าลืมนะ ผมใช้เพชรเลยไหม เอานี่ก็ไม่64นี่เพื่อน โอ้โห เอาใช้เพชรเลยแล้วกัน หน่อยหนึ่ง แค่10เอง นี่คือตัวหลักผมเนาะ อันนี้ก็บวกไปเลยนะครับ 19 15 จริงๆนี้ต้องบวกของลิซาดอนไปเลยนะ เอ้ย ขึ้นไปดิ หัวใจมันเพิ่งโผล่ขึ้นมาวะ โอเค 60ได้เปิดเพชรอีกแล้วนี่100มั้ง 500 เพชรเลยเหรอ อู้ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะครับ จัดมา ไปกันต่อครับ มีอะไรให้เราเล่นบ้างเนี่ย โอเค พันธไมตรี โอ้ยังได้อยู่นะ ยังทันนะครับ ตลกดีว่ามูซาชิขี่ไซฮอนนะ ลงเล่นหน่อย เมื่อวันนั้นลงเล่นนะ เมื่อคลิปที่แล้วลงเล่นเนี่ย แค่2ตายมั้ง รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ ไอ้นี่มันสู้ไม่ได้ โอ้โห แล้วดูพลังใกล้เคียงกันมากอะ แต่เป็นลูกพี่ขี่ฮัสซามแล้วยังขี่ไซฮอนอยู่เลย ทีม2ทีม3เขาเก่งแน่ๆเลย มายอมเลยแล้วกัน ขี้เกียจ ผมจะเล่นเฉพาะตัวที่สู้ได้พอนะฮะ เอ้า อยู่ก่อน โอ้โห พลาดอย่างแรงเลยครับ อาย พลาดอย่างแรงเลยนะฮะ โอ้โห ตัว3เขาเก่งไง โอเค โอเค ไม่เป็นไร ต้องรอบคอบหน่อยนึง เอาอีกสักรอบนึงมา มาครับ ได้นะเนี่ย สบายสบาย จับคู่ไล่ตีกันบ้างนะ สนุกสนุกไปนะครับ เปิดบัฟทีนึงนะฮะ เพื่อให้แข็งแกร่งหน่อยนึง โป้งทีเดียวจอดเลยครับ ลงไปนอนกองเรียบร้อย อ่ะ มา นานๆจะพีพีกับเขาบ้างนะครับผม ขนาดจัดแข่ง7อันดับผมยังไม่ได้ไปเล่นไต่แรงเลยอะอันดับน่าจะโดนตบร่วงหมดแล้ว ล่าสุดนี้ก็อยู่อันดับที่60 70กว่ามั้ง เกือบ100ดี มึนไปเดี๋ยวน้องเอ้ย มึนตึบตึบ โอเค ชนะเว้ย ได้30แล้ว เป็น60ใช่ไหม ตอนนี้แต้ม120ครับ โอ้ จอร์จดีมากครับ 2 ครั้งชนะ 1 แพ้ 1 โอ้ อันนี้อะไร ผมดูพลังไม่ทันอ่ะ สูสีอ่ะ โอ้มีทุกเกาะอีกแล้วอ่ะโคตรเบื่อเลย ขยันจริงนะอันนี้ข้ามไปเลยแล้วกันขี้เกียจ โอ้โหทีม2เขาอ่อนนะ เอ้าเขาเลือกมาตัวเดียวเหรอคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจนะครับทำไมเลือกมาตัวเดียวครับ ผมจัดทีมใหม่นะผมกดยอมแพ้เลยแล้วกัน ก็นะ อย่างนี้ดีกว่าไหมอยากลอง <laughs> เฮ้ยผมกดอะไรของผมวะเนี่ย เอา มา เอ้ยยังไม่ลังเลยยังไม่ลังนะฮะ ลองสักหน่อยนึงนะครับ พลังเขา1,400,000ป่ะ ลองดูนะครับตรงนี้ ของเรามัน1,900,000 ไอ้190,000มา1,900,000เลยล่ะ โอเคผมแค่จะหลุดพ้นมิวทูกรอบมาเฉยๆแล้วผมขี้เกียจเผชิญหน้ากับมัน โอเคทีม2เราชนะได้อยู่แล้วสบายๆ แต่ทีม3เรามาลุ้นกันว่าเขาจะเก่งไหมผมก็ไม่ได้เจอเขาทีมเมื่อกี้ โหแค่กิราเตน่าตัวเดียวเขาก็170,000แล้วนะ ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ speed 1,800ของเรามัน speed 1,500เองนะ1,400 1,300โอ้ speed กากมากนะฮะ แล้วคุณทำอะไรคุณอยู่เนี่ยคุณรออะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจนะ รอโคตรนานนะครับ จะกดยอมก็กดยอมนะครับโอ้โหว่าแล้วทีมสุดท้าย600,000อายทีมสุดท้ายเก่งอ่ะโอ้ นั้นเราต้องจบตั้งแต่2ทีมแรกใช่ไหม ผมเอากลับขึ้นมาก่อน คือมีทรงเหมือนจะได้เจอเขาอีกรอบนะ ทีม1เนี่ยประมาณนี้ของเขา500,000เราก็ต้อง500,000ทั้งคู่แล้วก็ทีม2ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ ต้องจบที่ทีม2นะครับ ต้องจบที่ทีม2มา ลองดูครับ เนี่ยเจออีกแล้วนะ เล่นผมไป2ตาแล้วอ่ะผมขอคืนบ้างได้ไหมรอบนี้ ขอดูเดียวว่าจะต้านทานมิทูเกราะได้ไหม จริงๆทีมไฟเราได้เปรียบนะฮะ แต่ต้องดูก่อนว่ามิทูเกราะเขาถึกแค่ไหน และประเด็นคือ3ตัวเขาเร็วที่สุดเลยเร็วมากนะครับ มิทูเขา speed ตั้ง 3,900 อ่ะโคตรเร็วเลย เร็วกว่าเราตั้งเกือบ2เท่าอ่ะ แต่เขาก็ตีช้าว่ะผมเข้าใจเขา auto ทำไมวะ รอแบบโหนั่งนานอ่ะเหมือนทีมข้ามเซิร์ฟรอไปเถอะนะฮะ เอามาปล่อยมาเลย skill ถ้าทีเดียวตายคือจบไปนะผมก็ต้องยอมโอเคใช้ skill 1 auto ดูก็รู้แล้วเฮ้ยหูเกือบตายอ่ะ ตายเรียบร้อยยังไม่ทันได้เปิด buff เลยจบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ เอ้า คู่แข่งกดยอมแพ้ คืออะไรอ่ะ ผมว่าเขาลวนเปล่าวะ เดี๋ยวว่าเขากดยอมแพ้เราเพื่ออะไรวะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ เอ้า กดยอมให้ผมเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย งงไง ผมก็งงไง ผมก็งงไง เขากดยอมทำไมวะ เขาได้เปรียบชัดๆนะ เฮ้ย เอาดีๆ ผมเจอเขา4รอบติดแล้วนะ ไม่มีคนอื่นบ้างเหรอ นี่เจอกัน4รอบแล้วนะครับ แล้วเขาจะยอมอีกผมไหม ผมว่าเขาไม่ยอมแล้วรอบนี้ เพราะเขารู้แล้วเขาตีเราเข้า โอเคครับมา เขากดช้าเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเขากดยอมแพ้แล้วผมไม่เข้าใจว่ะเขายอมแพ้ทำไมอ่ะ ในเมื่อตัวละครเขาก็ได้เปรียบเราไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้เขาตีการ์ดอนผมจบก็คือจบเหมือนกันอ่ะ เนี่ย เอ้าเฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า งงเนี่ยผมก็งงเนี่ยนะฮะ ยังไง เจอตัวใหม่ เจอตัวใหม่แล้ว โอเค เจอตัวใหม่ของเขาบ้างนะ ชาโม มาครับ ยังไงล่ะจ๊ะ ฟืบ ปุ้ง รวมไปหนึ่งนะ ซึบ ไปอีกหนึ่งครับผม เรียบร้อย มานะครับ นี่ผมเล่นพันธไมตรีแบบไม่ตัดเลยนะ <laughs> โอเค แต้มกระจายเลยนะ โอ้โห นี่ชนะรวดไหมเนี่ย ไม่รวดเดี๋ยวเราแพ้ไป2ครั้งเนาะ ก็ชนะ5แพ้ ชนะ5แพ้2 ก็โอเคนะ เอาครับ โอ้โห สบายๆเลยอะ เฮ้ย วันนี้เราดวงดีกันจังวะ เล่นเซิร์ฟไหนก็ตีมันนะฮะ ชื่ออะไร ชื่อตับคุงเหรอ แล้วผมอ่านว่าตับอะตอนแรก โอ้ย มีคนเล่น Fire ด้วยนะครับ มันไม่มีคนเล่นแล้ว Fire อะ แม่งไม่มีทำลาย skill ครับ งงมากๆ เป็นตัวเดียวเลยที่ไม่มีทำลาย skill นะ โอเค ยอมแพ้ผมไหม 300,000 สู้เว้ย เขาสู้เว้ย สู้ดิมา สู้ก็มา สู้ก็มา 30 คะแนน เอาเล่นไป8รอบครับ ชนะ6แพ้2 6 38 นะครับ วันนี้ได้แต้มมาค่อนข้างเยอะนะ แต้มจะเท่าอีกเซิร์ฟบ้างแล้วอ่ะ ก็จับคู่นานมากนะครับ ไม่เจอใครเลย โอเค เดี๋ยวผมเล่นโหมดทั่วๆไปแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งรอเวลาก่อน เหมือนจะมีการเชื่อมต่อที่ผิดปกติเล็กน้อย โอเคนะครับ ก็ ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี ทีมข้ามเซิร์ฟที่ผมจะต้องลงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหมดเวลานะครับ เดี๋ยวชั่วโมงนึง ทีมข้ามเซิร์ฟก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะ ผมลงได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ด่านมันปลดแค่4ด่านเอง แต่ผมเล่นจริงๆก็ได้ประมาณ3ด่าน ด่าน4ผ่านไม่ได้นะครับ ต้องหาคนมาแบก แล้วผมก็จะใช้สิทธิ์ช่วยเหลือ5ครั้งให้จบ เพื่อจะได้กล่องม่วงมานะครับ อ่ะ ลองดู ปึ้ง โอ้ ไม่ตายนะ เหลือ1โอ้ ไม่ใช้ตีไปเลยอ่ะ จบไป ไม่ต้องสังเคราะห์แสงแล้ว ถ้าเหลือพลังแค่นั้นไม่ต้องสังเคราะห์แสงแล้วครับ ตีได้เลย แน่ ยังจะสังเคราะห์แสงอีก บอทชัวร์นะฮะ โอ้ได้โกดักนี่มาจากไหนวะเนี่ย ทำไมเขาไม่เอาตัวที่มันดีกว่าโกดักมาเล่นวะเนี่ย เฮ้ย แบตเหลือ 10% เหรอเนี่ย เวรกรรมไม่ได้ชาร์จแบต โอ้ ชีวิตหนอ เล่นจนแบตจะหมดแล้วนะครับ ตีสักทีครับ เจ้าโกดัก โอ้โห รอตั้งนาน มา บาซิฟารอน ปาบเขาให้ เอาดิ ยังไง เปิด buff มาเพื่อน เพื่อนพ้อง โดนไปอีก1ดอก แถมให้อีก1ดอก ulti รัวๆ ยังไง เพื่อนเปิด buff เราตีต่อ ultimate ตีต่อไป จัดไปอีก1ดอก เพื่อนเปิด buff <laughs> นั้นทำเป็น routine อุ้ย เพื่อนใช้ ulti ว่ะ โหดจัด นี่ครับ จัดไป1ดอก เรียบร้อย ไว้ใจได้นะครับผม ด่าน2ครับ มา 67 โอเค ผมยืนยันที่จะตั้งทีมใหม่นะครับ มาเทเลบีเหรอ มาเลย ไปกันเลยครับ 2 คนไม่ต้องรอใคร 703 มา 731 นะฮะ มา ลุยนะครับ บาเซฟารอน สู้เขา สู้ได้ เลือดเต็ม ยังไงครับ โปเกมอนผีครับ skill ต่อสู้อัดผมไม่ได้นะ ผมบอกก่อนเลย ว่าอัดไม่เข้านะครับ ด่านถัดไป เสิร์ฟเข้าให้ เขาเรียกว่าเสิร์ฟเข้าหน้า เสือบเข้าให้ โอ้โห ไม่ตายว่ะ พอไม่ตายแล้วเลือดมันลด 25% นะฮะ กลัวที่ไหนอะนะครับ ไม่กลัวดิ เสิร์ฟเข้าไป เรียบร้อย แรงทุกท่า บอกก่อนเลยว่าแรงทุกท่า เลือดเต็มไปดิ โอ้ไฟสว่างปิ๊งปิ๊ง เดี๋ยวรอทำ master ก็เทพเลยล่ะ โดนเข้าไป แถมให้อีกดอกนึง โดนเข้าไปเฮ้ย เลือดไม่ลด เวรกรรม ไฟดิ เอาไฟลง ถูกต้องครับ มันแพ้ไฟครับ แต่ผมเอาผีลงครับ จัดไป แพ้ไฟทั้งนั้นไอ้พวกเนี้ย มันแพ้ไฟทั้งนั้น ยังไงหุ้ยไม่ใช้มุดช็อตเสร็จแล้วเว้ย ไอ้เจ้าคิงโดล่าครับจัดไปดิครับรออะไรน้อง รออะไรรออะไรน้องเอ้ยแม่งไม่ตาย โอ้โหแม่งใช้ skill ขึ้นเสียงอำมหิตเรียบร้อยครับ โอ้ยมาแล้วครับ นี่แหละที่รอคอยพวกนี้ แต่ไปเลยบังกิรัสครับจบเรียบร้อยครับ เนี่ยสองด่านผมก็พอเล่นได้นะ ด่านสามไม่เริ่มเหนื่อยแล้วด่านนี้จะเริ่มเหนื่อยมากๆนะครับเพราะไม่ไหวเริ่มไม่ไหวแล้ว นูเมกอนมาหนึ่งครับเดี๋ยวผมขออีกตัวหนึ่งแล้วกันช่วยกันโอเคเกงโคงะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกงโคงะปกติหรือเปล่าผมจำไม่ได้ว่ะ มันจะมีดาบเหลืองด้วยนะผมก็ ดาบเหลืองน่าจะเป็นเกงโคงะบอลหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเกงโคงะโทชินะ เออใช่ ดาบสว่าง โอ้เราตี ไปตอนไหนวะ อู้โดนแล้วครับอันนี้คือเริ่มโดนแล้วนะเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว นะ เอ้ยโอ้โห ได้อยู่นะ น่าจะไม่ไหวนะดูทรงโอ้โหแรงว่ะ skill เท่มากเลยนะเกงโคงะนะ โอเค โหเราช้าสุดในทีมเลยนะ สวบเขาให้ ทิ้ง นะ เรานี่ไม่ได้โจมตีอะไรคิดดูแล้วกัน เราโดน buff อะไรสักอย่างวะ โปเกมอนทุกตัวยกเว้นธาตุ Fairy จะสูญเสียเลือดโอเค ผมไม่ได้ตีเลยอ่ะอยากตีบ้างอ่ะ โอเค โอ้โหไม่ตายด้วย สวบเข้าไป ทีนึงช่วยกัน โอเคครับเรียบร้อยนะด่านเมื่อกี้ไม่รอดนะครับตายกันหมดเลย อย่าไล่เก็บนี่กันแล้วกันหมดแล้วนะครับก็เล่นครบแล้วนะฮะ โหใช้เวลาไปราวๆเกือบ20 นาทีนะในการ เล่นโหมดที่แข่งกับเวลานะครับที่มันต้องเล่นตามรอบเวลาเนาะ โอเค ได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ปัญหาเนาะ ล้างก่อน1ล้างก่อน2แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปกด ไม่ใช่กดเลยนี่กดกล่องตรงนี้ครับ ไปที่ skill ยิมกดใจกลาง แล้วก็ อ๋อผมใส่คอ skill ได้เหรอ คอฟ้าใช่ไหม อ๋อใส่คอตรงนี้ได้อีกนะอ๋อเดิมทีมันเป็นคอขาวใส่เป็นคอเขียว อัพพลังกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะอัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ36อะนะ36เนี่ยคิดว่าน่าจะสู้ได้นะ สู้แบบว่า ลองดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมเปิดได้เนี่ยมันก็จะโชคดีนะ ถึงจะไม่ได้4ดาวก็เหอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวสู้เอา4ดาวก่อนนะครับ รอบที่แล้ว โอ้โห ก็ยังช้ากว่าเขานะ แต่ว่า speed เราไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลยใช่ไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย พัฒนาดิ พัฒนาที่ damage ครับ speed ไม่แรง โอเคได้4ดาวทีครับ ถัดไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นด่านล่างดู ถึงเราจะอัพแค่36 แต่เราลองไปบูตอน40 อันนี้มันขึ้นว่าต้องอัพ40 ก่อน มานะครับ ลองดู สังเคราะห์แสงดู ไม่น่ายากนะ เอ้ยได้อยู่ว่ะ เอ้ยไม่ต้องรอ40แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย3ดาวก็ได้ ผมขอแค่ผ่านพอ ขอแค่ผ่านพอครับ4ดาวด้วยครับ โอ้โห อันนี้ต้องให้นี่ครับ ยิม skill ยิม ลูมิโอเซนะฮะ เป็น skill ยิม speed นะครับ เปิดแล้วนะ โอ้โห เฮ้ยซะงั้นน่ะ โอ้โห แจ่มเลยว่ะ โอ้โห ผ่านเฉยเลยครับลูกพี่ นี่ครับ แล้วยิมโบโบด้วย ยิมโบโบต้องอัพถึง 25 ก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปอัพ skill ยิมแป๊บนึงนะ อ๋อ ยังไม่ใช่ครับ เป็นยิม def ก่อนนะฮะ ได้คอมานะครับ จัดคอไป1ก่อน สีขาวก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้มาระดับหนึ่งนะครับ พลังก็ขึ้นมาแล้วนะครับโหขึ้นมาเกือบ 20,000 อะ จาก EP ที่แล้วนะ ด่านสำรวจก็กวาดล้างเอานะครับ เพราะว่ามันผ่านได้แค่นั้นนะครับ โอเค มันจะเล่นไวอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่นานมากนะฮะ ต่อสู้จากคำเซิร์ฟผมก็จะลงให้ดูสักตาหนึ่งก่อนนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ <laughs> ลองดูครับ โปเกมอนน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีนะฮะ มีโปเกมอนแค่ทีมเดียวด้วย ส่วนทีมผีนี่ยังไม่พร้อมนะครับ โอเค ชนะอยู่นะตรงนี้ 64 เลเวลนะ ใกล้จะ70 แล้วนะครับ ต้องค่อยๆดันหน่อยนึง อะไรอะ ZA สมุไรอะซามุย SA สมุย SA 2โหชื่อ มีความหมายแน่ๆ ดูทรงแล้ว ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อนะครับ ผมแค่กดปลดเฉยๆ ขนส่ง จริงๆแล้วขนส่งได้นะ ผมมองจะมีทองเหลืออยู่นะครับ ใช้สัก300,000โหแม่งแพงจริงว่ะ แค่ขนส่งอะ มาตอนที่มีน้อยด้วย เสาท้องฟ้าเนี่ย ยังไม่ผ่านนะ ผมบอกก่อนเลยว่าไม่ผ่านจริงๆนะครับ ผมลองแล้วไม่ผ่านจริงๆ ทีมหลักไม่มีความเก่งเลยนะฮะ สู้ได้แค่ทีมเดียว อีกทีมนึงไม่ผ่านมันก็ไม่ผ่านถูกไหม โอเคคราวนี้คะแนนก็155แล้ว จริงๆมันก็เหลือแค่ไม่กี่อย่างที่จะลงได้นะครับ เนี่ยก็ลงไปนะฮะ แล้วก็มีชะตาศัตรูเล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็กดเอานะครับ มีให้ตีสักหนึ่งรอบนะ มาสักหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้จะเป็นช่วง ดันพลังนะ ตอนนี้พลังก็สู้ด่านถัดไปไม่ได้นะครับ เพราะ EP ที่แล้วสู้ไปแล้ว ก็ คงต้องรอนิดนึงนะครับ เพื่อให้พลังมันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นด่านผจญภัยอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะไม่ได้ลงด่านให้ดูทุกวันนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็มากดรับของเฉยๆผมกดยอมแพ้นะ ผมไม่เกียจสู้นะฮะ เสียเวลานะครับ มันเป็นแค่บัตรอะนะครับ บัตรพวกคุณสมบัติ บัตรอะไรเงี้ย ผมค่อยว่ากันนะ โอเค ไปกันต่อครับตรงนี้ 165 จะครบพันแล้วนี่ จริงๆก็ลงคริสตัลได้นะครับ ตีคริสตัลไปเลย ใช้ตัวนี้แหละดีที่สุดแล้วนะครับ ตีคริสตัล ตีให้จบ ตีให้ร่วงนะฮะ เอาโต้ไปเลยครับ สู้ได้อยู่แล้ว สบายๆ ดี โฉบดีอ่ะ ก็ ส่วนใหญ่จะได้อยู่ที่ประมาณ 180,000 ถึง 200,000 201,000 202,000 ไม่เคยได้มากกว่านี้เลยนะ ก็ต้องหาหน่อยละ แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ เหลือประมาณ 7% เอง เร็วขึ้นสุดท้ายละ จะจบละ <laughs> นี่อัดมานี่แบบว่าไม่ได้ชาร์จแบตเลยอะ ผม อัดในโทรศัพท์นะ ไม่ได้เล่นในคอมนะครับ สะดวกในโทรศัพท์มากกว่า โทรศัพท์มันเล่นง่ายกว่า มันดูเล่นแล้วลื่นไหลกว่านะครับ ในคอมผมขี้เกียจมานั่งต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์เล่นนะ แล้วแต่ความถนัดแล้วเนาะ พูดถึงนะฮะ ก็กดของก่อน จริงๆมันก็มีประมาณนี้นะ ไม่ได้เยอะมากนะฮะ เนี่ยก็เหลือแค่การแข่งโลกนะครับ อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งทักมาตอนนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เข้าไปเข้าร่วม ผมจะเข้าร่วมให้ดูตาหนึ่งก่อนแล้วกัน นะครับ พอดีว่าแบตจะหมดแล้ว เหลือ 5% นะครับ เอ้ย เหลือ 6% ก่อนที่มันจะดับไปก่อนแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ผมอัดมาจะหายหมดเลย <laughs> ผมเคยนะ ผมเคยอัดคลิปอยู่ ผมลืมดูแบตตัวเอง หายหมดเลยครับ แม่งไม่เซฟให้ด้วย นะครับผม ผมแค่เข้าร่วมเพื่อปลดล็อกนะฮะ อันนี้เล่นเต็มที่ก็ 3-4 คนนะ ผมไม่เคย ผมเปิดอย่างมากก็แค่หีบสมบัติกล่องเดียวเท่านั้น พอขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เริ่มอืดแล้ว เนี่ยนะโทรศัพท์ผมเริ่มหนืดแล้วนะ <laughs> จริงๆมันก็จะเหลือแค่ตีวุ่นวายตีบอลโลแล้วก็สหพันธ์เท่านั้นนะเนี่ย ก็จะจบแล้วนะฮะ ก็จะไม่เหลือละ ก็คือเราก็เล่นครบอยู่นะ วันนี้ เหลือ PK ต่อสู้ก็คือไต่แรงใช่ไหม เหลือบอสโลกครับ แล้วก็เหลือโปเกมอนวุ่นวายที่เราต้องลงนะ แล้วก็เหลือหอคอย จริงๆหอคอยก็เหมือนเดิมอะนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก นะครับ อ่ะโอเคได้ของมาระดับหนึ่งนะฮะ อาจจะ เล่นได้น้อยหน่อยนะ แต่ก็ ยังได้นะดีกว่าไม่ได้นะ ไอเหรียญรีสายฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะนี่ครับอย่างผมบอกมันก็จะเหลือหมดแค่นี้แหละ เหลือหอคอยอ่ะหอคอยผมเล่นให้ดูสักตาหนึ่ง นะครับเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราตัดคลิปกันเลยดีกว่าแต่ว่าผมก็ต้องอัพพลังก่อนแน่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ผมกลัวดับมากเลย <laughs> เล่นกันแบบระแวงนิดนึงนะฮะ เล่นกันแบบหวาดระแวงนะฮะตอนนี้ประมาณ 620,000 นะครับพลัง ก็ขึ้นมาโอเคอยู่นะ มันจะขึ้นช้าหน่อยแหละเพราะว่าเราไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีตัวชูอะนะครับไม่มีตัวโกงตัวเก่ง แต่ที่เล่นอยู่ก็โอเคนะผมว่ามันก็ใช้งานได้แหละ โอเคประมาณนี้นะฮะ สังเกตไหมครับเกมเริ่มกระตุกแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่มันทำงานสุดๆแล้ว ก่อนที่มันจะบรึ้มซะก่อน มันค่อนข้างประมวลผลช้า ผมก็ได้ของมาระดับหนึ่งนะทีนี้ผมไปเล่นต่อ อย่างมากก็แค่30กว่าชั้นก็ไม่รอดแล้วนะฮะ เนี่ยโหมดมันก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับผมจะให้คุณดูนะ เห็นไหมฮะเนี่ยหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้โหมดนี้เป็นโหมดแข่งกับเวลานะครับต้องเล่นตามช่วงเวลาเท่านั้น นะครับ ก็นะครับอัพพลังกันดีกว่าเนาะ มีอะไรอัพได้ก็อัพไปนะฮะ ผมเล่นตารักษาเนาะ โอเค ตรงนี้ได้โปเกมอนมาใหม่ อัพได้นิดหน่อยนะฮะไม่เยอะ พรสวรรค์ก็กดได้นิดหน่อยไม่เยอะ โอเค62ครับ ก็ขึ้นมาจริงๆนะขึ้นตามที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้แหละ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้กราดอนซะส่วนใหญ่ เนี่ยหลักก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะพลังกายก็ ไม่มีแล้วนะ นี่ก็กดได้เลย64โอเค นี่ก็ไปกดเอานะฮะ เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ได้พลังมาระดับหนึ่งนะครับผมโอเคทุกตัวพลัง 200,000 อัพหมดแล้ว ก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิป